วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการมาพบกับผมเช่นเคยขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับนะจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครพร้อมที่จะนะนำเรื่องราวนำสิ่งดีๆนะสิ่งที่มีคุณค่ามาสู่คุณผู้ฟังทั้งในเรื่องของแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายต่อหลายตอนนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับนะในช่วงนี้นะครับ นะวิทย์หน้าหนึ่งของเรานะครับวิทย์หน้าหนึ่งเลยนะครับนะวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวของ PM 2.5 นะครับทั้งในช่วงวิทย์หน้าหนึ่งแล้วก็วิทย์ทั่วไทยนะแต่ว่าวิทย์หน้าหนึ่งที่เดี๋ยวกำลังจะนะพูดถึงกันในวันนี้นะครับนะเรื่องราวของทางกรุงเทพมหานครครับแล้วก็จังหวัดนครนายกนะเดินหน้าหาทางออกนะครับแก้ต่อสั่งฟางข้าวน้ำลึกครับลดการเผาต้นทางลดฝุ่น PM 2.5 นะพัดเข้ากรุงเทพนะก็เรียกว่าลดการเผาต้นทางเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการลดฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ นะที่จะนะช่วงเวลาเนี้ยพัดเข้ากรุงเทพนะครับ นะในช่วงเวลานี้แหละนะครับหรือว่าช่วงประมาณเนี้ยนะช่วงประมาณต้นปีนะครับปลายปีต่อไปถึงต้นปีแหละช่วงประมาณหน้าหนาวไปถึงหน้าร้อนเนี่ยนะครับก็นะช่วงหลังๆมาก็จะเผชิญกับฝุ่น PM 2.5 นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันให้ดีนะว่ามีวิธีการอย่างไรในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเป็นเรื่องราวของจันทบุรีบ้างครับที่จันทบุรีครับก็ประชุมเข้มเลยครับรับมือไฟป่าหมอกควันแล้วก็ PM 2.5 เนี่ยเช่นเดียวกันนะและเชื่อว่าหลายต่อหลายจังหวัดก็มีการรับมือกับ การแก้ปัญหาวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่นะครับทำกันมาในระยะหลังๆกันเนี่ยหลายปีแล้วล่ะนะครับนะแต่ว่าวิทย์ทั่วไทยก็จะพาคุณผู้ฟังนะครับไปดูการรับมือไฟป่าหมอกควันแล้วก็ PM 2.5 นะกันที่จังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวมาติดตามกันตรงนี้ในช่วงวิทย์ทั่วไทยครับ ในช่วงของวิสดารโลกเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งไปทำความรู้จักกับฝูงดาวเทียม Sunrise ครับที่จะมาศึกษาการระเบิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดวงอาทิตย์ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้ในช่วงของวิสดารโลกกันแต่ช่วงนี้ไปกันเลยครับนะไปจอยกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับช่วงวิทย์หน้าหนึ่งครับนะเป็นที่ทราบกันดีนะว่าช่วงปลายปีแบบนี้นะต่อไปถึงต้นปีบางทีต่อไปถึงฤดูร้อนก็แล้วแต่นะก็จะประสบปัญหาในเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งเชื่อได้เลยว่าหลายต่อหลายหน่วยงานหลายต่อหลายพื้นที่หลายต่อหลายจังหวัดหลายต่อหลายเมืองก็แล้วแต่นะครับก็จะมีการรับมือนะครับในเรื่องของมาตรการนะครับป้องกันแล้วก็ลดภาวะฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับตรงนี้ในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งเรื่องราวของกรุงเทพมหานครร่วมมือกับจังหวัดนครนายกนะครับเดินหน้าหาทางออกแก้ตอซังฟางข้าวน้ำลึกครับลดการเผาต้นทางแล้วก็ลดฝุ่น PM 2.5 พัดเข้ากรุงเทพด้วยนะครับเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับที่กรุงเทพมหานครครับนำโดยนายพรพรหมวิกิตเศรษฐ์ครับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้บริหารด้านความยั่งยืนของกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนางณทีทิพย์จึงสมประสงค์ครับผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมยั่งยืนสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเพื่อหารือกับเกษตรกรในพื้นที่ถึงแนวทางแก้ไขปัญหาการเผาตอซังข้าว นะเผาตอซังข้าวฟางลอยนะซึ่งมีผลต่อฝุ่น PM 2.5 ที่พัดเข้าพื้นที่กรุงเทพในฤดูหนาวนะครับสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะจะสนับสนุนการจัดการฟางตอซังแบบไม่เผานะอย่างเช่นนำฟางออกจากแปลงไปทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับแปรรูปใช้ประโยชน์เตรียมความร่วมมือกับเอกชนที่สนใจรับฟางไปใช้ในอุตสาหกรรมพัฒนาพื้นที่ตัวอย่างไร่ไม่เผานะครับเพื่อเป็นต้นแบบให้เกษตรกรเชื่อมข้อมูลเพื่อติดตามและเตือนภัยฝุ่นข้ามจังหวัดอย่างใกล้ชิดให้เกษตรกรมีต้นทุนลดลงขณะเดียวกันครับเป็นการเพิ่มรายได้และลดการเผาตอซังต้นทางครับซึ่งตรงนี้ครับนายพรพรหมวิกิตเศรษฐ์นะบอกว่าทางกรุงเทพมหานครพร้อมทำงานร่วมกับจังหวัดข้างเคียงเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นแบบข้ามพรมแดนจังหวัดเพื่อคุณภาพอากาศที่ดีของทุกคนสาเหตุที่กรุงเทพมหานครให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากพื้นที่อำเภอปากพลีและรอบจังหวัดนครนายกรวมถึงพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีครับอยู่ในทิศเหนือลม ที่พัด นะเข้าสู่กรุงเทพโดยตรงเลยครับในช่วงฤดูหนาวเมื่อมีการเผาตอซังควันฝุ่นลอยเข้าสู่ พื้นที่ชั้นในนะของกรุงเทพส่งผลต่อค่าฝุ่น PM 2.5 และสุขภาพประชาชนในเมืองครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมี 44 วันนะครับที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานก็คือมากกว่า 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งปีนี้ครับตั้งเป้าว่าต้องลดวันที่ฝุ่นเกินมาตรฐานอย่างน้อย 10-20% คือง่ายๆเลยล่ะต้องน้อยกว่า 44 วันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าลดสัก 10-20% ก็จะต้องนะเป้าหมายต้องลดให้ได้ประมาณ 35-36 วันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้า นะจำนวนวันยิ่งน้อยได้ก็จะยิ่งดีนะครับในการนะเผชิญกับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะถ้ายิ่งผจญกันนะวันน้อยๆนะครับจำนวนน้อยวันก็จะยิ่งดีมากๆดีต่อสุขภาพนะครับของประชาชนนะครับนะของทางกรุงเทพมหานครแล้วก็นะจริงๆแล้วถ้าจังหวัดอื่นๆนะได้มีการร่วมนะครับทำมาตรการอย่างเงี้ยอย่าง จังหวัดนครนายกที่ร่วมมือกับทางกรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลดีต่อทั้งตัวกรุงเทพเองแล้วก็นะต่อชาวจังหวัดนครนายกเลยก็ไม่แน่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าจังหวัดอื่นๆนะลองได้ทำแบบนี้นะเราลองโคกับ ทางจังหวัดใกล้เคียงนะที่มีเรื่องราวของการ ก่อภาวะฝุ่น PM 2.5 อะไรเงี้ยลองนะเราลองมาคุยเจรจาอะไรเงี้ยนะครับนะไม่แน่นะครับบางทีก็จะนะเป็นการลดฝุ่น PM 2.5 ลงไปบ้างไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็เอาใจช่วยนะในทุกภาคส่วนที่นะครับรับมือกันอยู่กับภาวะฝุ่น PM 2.5 นะที่ มักจะเกิดขึ้นในช่วงนี้แหละช่วงประมาณนี้แหละไล่ๆกันเลยนะช่วงฤดูหนาวยาวบางทียาวไปจนถึงฤดูร้อนก็มีนะครับนะเพราะว่าอากาศ นะเท่าที่สังเกตมาหลายปีเนี่ยนะครับเหตุที่เกิด ฝุ่น PM 2.5 เยอะๆเนี่ยบางทีก็คืออากาศปิดนะอากาศปิดแน่นอนเลยนะไม่ต้องคาดเดาเลยล่ะนะฝุ่นนะอยู่ ในอากาศอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็ขอเอาใจช่วยนะครับกับทุกภาคส่วนในการนะหารือการแก้ไขป้องกันนะครับภาวะฝุ่น PM 2.5 ตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากทางกรุงเทพมหานครร่วมมือกับนครนายกนะเดินหน้าหาทางออกนะแก้ต่อสั่งฝั่งเข้าน้ำลึกนะลดการเผาต้นทางลดฝุ่น PM 2.5 พัดเข้ากรุงเทพครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปจันทบุรีครับที่จันทบุรีก็เช่นเดียวกันครับประชุมเข้มเลยครับกับการรับมือไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 อีกด้วยเห็นไหมครับหลายต่อหลายพื้นที่เริ่มให้ก็เรียกว่าให้ความสำคัญแล้วก็นะครับเตรียมออกมาตรการอะไรก็แล้วแต่นะที่จันทบุรีก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live แล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่างยิ่งที่จะต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ด้วยนะครับฝากไว้แล้วนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วงวิทย์ทั่วไทยนะจะพาคุณผู้ฟังไปจันทบุรีบ้างครับที่จันทบุรีก็ประชุมเข้มเหมือนกันครับกับการรับมือไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 นะปี 2568 จนถึงปี 2569 เรียกกันว่าเตรียมการตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยล่ะนะครับ เน้นลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประชาชนเลยนะครับเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับณ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีชั้น 2 ห้องประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดจันทบุรีครับมีการประชุมเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นะปี 2568 ถึง 2569 โดยมีนางคณิตาราชนุ้ยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยหน่วยงานด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเกษตรปศุสัตว์สาธารณสุขและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงเลยนะครับการประชุมครั้งนี้ครับจัดขึ้นเพื่อทบทวนสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ของปีที่ผ่านมาซึ่งจังหวัดจันทบุรีพบวันที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานหลายวันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะช่วงฤดูแล้งเนี่ยที่มีความเสี่ยงจากการเกิดไฟป่าและการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศสุขภาพประชาชนและระบบนิเวศครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับเน้นย้ำว่าตั้งแต่ปี 2568 นะจนถึงปี 2569 ก็คือตั้งแต่ปีนี้เลยล่ะจนถึงปีหน้านะครับต้องยกระดับการทำงานเชิงรุกโดยกำชับให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติตามแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 อย่างเคร่งครัดทั้งการลาดตระเวนการควบคุมพื้นที่เสี่ยงไฟป่านะครับการบังคับใช้กฎหมายกับการเผาในที่โล่งรวมถึงการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนประชาชนในช่วงค่าฝุ่นสูงครับที่ประชุมยังได้หารือนำมาตรการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะอย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีติดตามจุดความร้อนนะหรือติดตามฮอตสปอตนั่นเองเพื่อชะลอการเกิดไฟป่า แล้วนอกจากนี้ก็มีการรณรงค์งดเผาในพื้นที่เกษตร พร้อมส่งเสริมการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรอย่างถูกวิธีนะครับข้อต่อมาเลยก็คือการตรวจสอบปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็มีการเตรียมทีมแพทย์สาธารณสุขให้คำแนะนำประชาชนในช่วงค่าฝุ่นสูงนะครับนอกจากนี้มีการกำชับให้ทุกอำเภอจัดตั้งศูนย์ประสานงานระดับพื้นที่เพื่อรายงานสถานการณ์แบบเรียลไทม์นะและประสานความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดจุดความร้อนครับการประชุมปิดท้ายนะด้วยการยืนยันความพร้อมของทุกหน่วยงานในการปฏิบัติการร่วมกันตลอดฤดูกาลเสี่ยงพร้อมสร้างการรับรู้แก่ประชาชนให้ร่วมมือเพื่อลดกิจกรรมที่ก่อมลพิษนะครับเพื่อให้จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก้าวสู่สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและมีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นในระยะยาวนะครับก็เห็นว่า นะปัญหานะครับในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ การแก้ปัญหาไม่ใช่เพียงแค่กระทำเพียงแค่คนเดียวหรือว่ากลุ่มเดียวแต่ต้องอาศัยการร่วมมือร่วมใจกันของนะประชาชนในพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับถ้าไม่อยากเกิดฝุ่น PM 2.5 ที่ไปทำร้ายสุขภาพปอดอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะทำ ไปเกิดนะเป็น ส่งผลกระทบ ต่อนะเรื่องอื่นๆอวัยวะอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นอกจากปอดเนี่ยนะครับก็ นะช่วยกันนะครับช่วยกันนะลดฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ผ่าน นะครับ ผ่านจุดสำคัญนี้นะไปด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะเป็นนะครับก็เรียกว่าหลายต่อหลายพื้นที่หลายต่อหลายจังหวัดนะครับให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยลดฝุ่นไปด้วยนะครับแล้วก็นะสร้างนะครับเพิ่มสร้างก็เรียกว่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวมากขึ้นนะครับอย่างยั่งยืนด้วยนะหลายต่อหลายที่หลายต่อหลายจังหวัดนะครับก็ได้เริ่มนะครับมีมาตรการต่างๆนะครับเพื่อรองรับการลดฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวจากทางจันทบุรีครับประชุมเข้มรับมือไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 ครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทย์สดาโลกครับนะเปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อยนะสองช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับการรับมือฝุ่น PM 2.5 นะแต่วิทย์สดาโลกเนี่ยจะมาทำความรู้จักฝูงดาวเทียม Sunrise ครับที่จะมาศึกษาการระเบิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดวงอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามฟังกันต่อนะครับตามฟังให้ดีในช่วงวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก วิสดารโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิสดารโลกครับเมื่อ ในกลางปี 2026 ก็คือกลางปีหน้าเนี่ยนะครับ NASA จะปล่อยภารกิจ Sunrise ครับที่จะมาศึกษาการระเบิดของคลื่นวิทยุและทำแผนที่สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ตั้งแต่โคโรนาชั้นนอกไปจนถึงอวกาศลึกผ่านดาวเทียมตรวจจับสัญญาณวิทยุขนาดจิ๋วครับ Sun Radio Interferometer Space Experiment หรือย่อๆง่ายๆเลย Sunrise นั่นเองนะครับเป็นภารกิจที่ประกอบไปด้วยดาวเทียม 6 ดวงแต่ละดวงมีขนาดเท่าเตาอบขนมปังอุปกรณ์ภายในดาวเทียมแต่ละดวงนะประกอบด้วยตัวจับสัญญาณคลื่นวิทยุที่ปลดปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์เมื่อรวมกันจะกลายเป็นกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่1ตัวมีเส้นผ่านศูนย์กลาง10กิโลเมตรสำหรับตรวจจับสัญญาณจากดวงอาทิตย์และส่งข้อมูลกลับมายังโลกครับ Sunrise นะจะตรวจจับช่วงคลื่นที่นะเดิมทีถูกดูดซับและสะท้อนกลับออกไปจากชั้นไอโอโนสเฟียร์ของโลกนะครับหรือก็คือการศึกษาในย่านคลื่นที่ไม่สามารถตรวจจับจากกล้องโทรทัศน์วิทยุบนโลกได้นะครับซึ่งนาซาคาดการณ์นะว่าจะสามารถส่ง Sunrise ขึ้นสู่อวกาศนะได้เนี่ยในช่วงฤดูร้อนปีหน้านะครับโดยอาศัยจรวดนะ Vulcan Centaur นะครับจรวด Vulcan Centaur ของ United Launch Alliance นะครับทั้งยัง กล่าวเสริมนะครับว่านับเป็นภารกิจแห่งโอกาสที่จะเข้ามาเติมเต็มองค์ความรู้ที่ไม่สามารถตรวจจับได้ จากบนโลกนะครับ และเติมเต็มข้อมูลให้กับยานอวกาศที่สำรวจดวงอาทิตย์อื่นๆนะทำภารกิจนะสเตอริโอนะครับ เป็นอักษรย่อนะแต่ว่าผมเรียกเป็นสเตอริโอเลยนะครับแล้วก็ภารกิจ Parker Solar Probe นะครับและภารกิจ Solar Orbiter นะฮะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศระหว่างองค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA แล้วก็ NASA รวมถึงภารกิจอื่นๆอีกด้วยครับการระเบิดของคลื่นวิทยุจากดวงอาทิตย์นั้นนะครับมีกระบวนการเกิดที่เหมือนกับพายุ สุริยะอื่นๆนะที่เกิดจากสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ภายในนะปล่อยให้เกิดคลื่นสนามแม่เหล็กกระแทกออกไปในห้วงอวกาศลึกระหว่างดาวเคราะห์ครับแม้ว่าอนุภาคที่ไหลมาพร้อมกับสนามแม่เหล็กที่พุ่งออกมาจะเคลื่อนที่ช้ากว่าสนามแม่เหล็กแต่ปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นอันตรายต่อชีวิตของนักบินอวกาศเลยนะครับและทรัพย์สินทั้งที่ตั้งอยู่บนโลกและอยู่ในโคจรนะอยู่ในวงโคจรซึ่งหากว่าการศึกษาของ Sunrise เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับเชื่อว่าจะก่อให้เกิดองค์ความรู้เกี่ยวกับปัจจัยกระบวนการและขั้นตอนการเกิดขึ้น ของการปะทุของคลื่นวิทยุได้จริงมันจะเพิ่มพูนองค์ความรู้เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ได้เพิ่มอีกมากเลยนะซึ่งนำมาสู่ความปลอดภัยของชีวิตนักบินอวกาศและภารกิจภายในอวกาศในอนาคตที่ต้องหลีกเลี่ยงจากอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์เหล่านั้นด้วยนะครับก็ นะมีให้อัปเดตกันอยู่ตลอดในแวดวงของ ดาราศาสตร์อวกาศนะครับแล้วก็ดาวเทียม Sunrise นะครับก็จะเป็นดาวเทียมที่ ศึกษานะการระเบิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของดวงอาทิตย์นะซึ่งศึกษาแล้วนะครับผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไรและมีเกร็ดน่ารู้ที่น่าสนใจอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปในแวดวงของโลกดาราศาสตร์อวกาศตรงนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของวิศนาโลกท้ายรายการนะครับคุณผู้ฟังอยากจะติดตามนะรายการไหนตอนไหนนะครับนะจากทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้อยากจะติดตามไหนเป็นแฟนคลับรายการไหนนะครับก็เข้ามาได้เลยที่ YouTube ของ RMUTP Live เนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกสรรติดตามรับชมรับฟังได้คุณผู้ฟังชอบรายการไหนตรงไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปวิดีโอนั้นๆเลยนะคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับรวมถึงนะครับสามารถนะคุณผู้ฟังเองก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้นะครับหลากหลายช่องทางนะครับทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP FB ครับนะหรือนะครับนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะนะท่องโลกออนไลน์ได้นะผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th นะครับมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะครับผลงานจากทางคณาจารย์และก็นักศึกษามาให้อัปเดตกันอยู่เสมอๆนะก็ติดตามกันได้ใน2ช่องทางนี้เลยนะครับทั้ง Facebook Fanpage RMUTP FB นะหรือจะเป็นออนไลน์เว็บไซต์นะครับ rmutp.ac.th นะก็ฝากไปถึงนะน้องๆนักศึกษานะที่เรียนอยู่ราชมงคลพระนครอีกเช่นเคยนะครับเรียนที่ไหนก็เรียนได้ครับแต่เรียนที่ราชมงคลพระนครต้องมีงานทำ 100% ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาราชมงคลพระนครแห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด